สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูเฟิร์นค่ะ วันนี้คุณครูเฟิร์นก็มีเกร็ดความรู้ในรายวิชาภาษาไทยมาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะ นั่นก็คือเรื่องการใช้คำลงท้ายนั่นเองค่ะ เด็กๆทุกคนพร้อมที่จะไปเรียนรู้กันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปตั้งใจเรียนพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปกันเลย
คำลงท้ายใช้อย่างไรให้ถูกต้อง วันนี้คุณครูก็มีคำลงท้ายมาฝากเด็กๆนะคะ คำลงท้ายที่ว่านี้ก็อย่างเช่นคำว่า ค่ะ คะ จะ จ๊ะ ล่ะ ละ นะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยว่าแต่ละคำจะมีวิธีการใช้อย่างไร คำแรกคือคำว่า ค่ะ คอควายสระอะไม้เอกออกเสียงว่า ค่ะ เด็กๆลองออกเสียงพร้อมกันสิคะ เก่งมากค่ะ ค่ะ จะใช้ลงท้ายประโยคที่เป็นการบอกเล่า ตอบรับ หรือว่าจะใช้ตอบคำถาม เช่น ไม่ได้ค่ะ ถูกต้องค่ะ สวัสดีค่ะ รับทราบค่ะ ต่อมาคำว่า คะ คอควายสระอะ ออกเสียงว่า คะ เด็กๆลองออกเสียงค่ะ เยี่ยมมากค่ะ คะ มักใช้ลงท้ายประโยคคำถามหรือใช้เรียกชื่อคน เช่น คุณครูคะ ทำอะไรคะ ไปไหนคะ ต่อมาคำว่า นะคะ นอหนูสระอะ คอควายสระอะ ออกเสียงว่า นะคะ เด็กๆลองออกเสียงพร้อมกันค่ะ เยี่ยมมากค่ะ นะคะ จะใช้ลงท้ายประโยคบอกเล่าหรือใช้ตอบคำถาม เช่น คิดถึงนะคะ ขอบคุณนะคะ ไว้พบกันใหม่นะคะ ต่อมาคำว่า จะ จะใช้ในการตอบรับ บอกเล่า หรือตอบคำถาม เช่น ใช่แล้วจ้ะ ดีใจด้วยจ้ะ คำนี้นะคะ ออกเสียงว่า จ๊ะ จะใช้ในการถามหรือใช้ในการเรียกชื่อ เช่น เพื่อนๆจ๊ะ ทำอะไรอยู่จ๊ะ ต่อมาคำว่า นะจ๊ะ จะใช้ในการถาม การตอบรับ หรือว่าการบอกเล่า เช่น อะไรนะจ๊ะ สู้ๆนะจ๊ะ ต่อมาคำว่า ล่ะ ลอลิงสระอะ ไม้เอก ออกเสียงว่า ล่ะ เด็กๆลองออกเสียงพร้อมกันค่ะ เก่งมากค่ะ ล่ะ จะใช้ในการถาม เช่น ทำไมเขาไม่มาล่ะ เขาทำอะไรอยู่ล่ะ และคำลงท้ายคำสุดท้ายที่คุณครูนำมาฝากเด็กๆในวันนี้นะคะ คือคำว่า ละ ลอลิงสระอะ ออกเสียงว่า ละ เด็กๆลองออกเสียงตามค่ะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ละจะใช้ในการบอกเล่านะคะ เช่น ฉันไปละ ฉันไม่ไปเที่ยวละ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เรื่องคำลงท้ายไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้เด็กๆทุกคนก็ได้เรียนรู้กันแล้วนะคะ อย่าลืมนำกลับไปใช้ให้ถูกต้องด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ